ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะ เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยกะตามที่นัดกันไว้เนาะ ผิดเวลาอยู่ครับแต่ว่าบ่ผิดนัดแต่ว่าผิดเวลาซื่อๆมาสวยเนี่ยจักหน่อยครับ นี่ครับ
ผมก็ตอนได้จังซี่แล้วเนาะครับน้องสวัสดีครับผม
พ่อจิมสวัสดีครับผม ใส่อยู่ใส่นกอะ
นกมันอยู่นี่นี่
ไม้ใด
นกอยู่ป่าไผ่นี่ลงมานี่ลงมาให้น้านี่ นกลงมากินน้ำนี่งั้นน้ำตานี่แล้วมันจะลงมากินให้น้านี่ เดี๋ยวมันหนี
แต่ว่ามี
สายนี้มันของเขาเบิดละสายเนี่ย
เพิ่น
เนาะ
ผู้เจ้าของให้เพิ่นฉีด ยาฉีดยามัน
ฉีดยาบักแตง
อ๋อปลูกแตงเลยนะ
แตงชั่ว
นกเขาใหญ่ก็มี
มันที่สายนี่สายนี่ของมันคุ้มมันสายนี่
ก็ นี่แหละครับหาแนวแซมพะเนียดละบัดนี้ก็เลย
นี่เอาไม้บักขาม
เนาะ
ที่บักขามก็มี
อ๋อนี่ต้นขามก็มีครับโอ้นี่มีอันแซมพะเนียดอยู่เฮา
พอได้แซมด้วย
พอได้แซมอยู่ครับเพราะว่ามื้อนี้ ฟ้าวมาครับขนาดว่ามาสวยแล้วก็เพราะว่า นัดคุณพ่อไว้ตั้งแต่เท่าใดก็6 โมง
โอ้โหเครื่อง
มาจังว่า9 โมงแล้วมาเนี่ยนี่ครับ ก็ แต่ว่านกน่าจะลงกินเงี้ยอยู่หล่ะย้ำเนี่ยบัดเนี่ย นี่ครับหมายมันเป็นนกโทงว่าซั่นว่าแต่ว่าหังเราว่ามันเฮ็ดดีเสียงไงดี นกเขาชวาเนาะ
เขาชวา
ก็ หาเอาตัวนกเสียงง่ายๆนะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่า เสียงน้อยครับตัวใดออดดีออดหยังก็พออยากได้ต่อเอาก็จังเอาแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็เน้นเสียงไว้ก่อนครับเพราะว่าเฮาเอาไป หอยฟังนะครับเนาะถ้าเกิดว่ามันบ่เป็นต่อว่าแต่มันขันให้ฟังก็ ต้องเน้นเสียงใหญ่ไว้ก่อนครับนกเขาชวา นี่ไม้ก็เป็นจังซี่ครับเดี๋ยว ต้นไทรนี่พอสิมีอยู่แหละแต่ว่าหัง ท่านแซมพะเนียดแหละครับตอนนี้เดี๋ยวจังหา นี่ครับอากาศดีครับมื้อนี้ก็ลมเนี่ยนิดหน่อย
มีลมเลย บ่ถึงแรง
นี่ครับเขาเอา เจ้าใหญ่มา แต่ว่ายังบ่ทันแซมพะเนียด คือว่า
คืออยู่
<laughs> คืออยู่ว่าซั่น
นกป่าเห่าอยู่
นกป่าสงสีหาวอยู่มื้อนี้ครับ
ตัวนึงอยู่หุ่นตัวนึงข้างล่าง พอเบิ่งมันขันขึ้นมันจะแม่นตูเตะกันเนี่ย
แต่ว่าตอนที่
แต่ว่าคำมันขันขึ้นจำเสียงได้เลยละ
อยู่แถวนี้นะเตี้ย
อยู่แถวนี้ละ เพราะว่านกตัวนี้พ่อสุปีมาย่ำไรพ่อมันสุเถียว เพราะสิว่าหนีจากนี้แล้วนกตัวนี้มันอายุมันหลายแล้ว
เอา อ๋อแต่ว่าสิเขาบ่เขาสิเหยียบบ่เหยียบก็ต้องมาล้อลุ้นกันอีกละเอา
นี่อยู่ มารอรุ่นอีกตอนนึง
อ่ะครับเดี๋ยวกับคุณพ่อเขาหาแซมพะเนียดก่อนครับบัดนี้ ไปแซมพะเนียดเขา ครับผมก็ ไม้เฮานี่ครับ ต้นสะเดาอาจารย์ใหญ่บอกว่าใส่ต้นนอกว่าซั่น เอาไว้ใส่ต้นน้อยใส่ต้นนอกอะ นี่ครับขึ้นต้นนอกแล้วเฮา การใส่ค้อนอิหยังก็โอเคอยู่ครับ ก็รอเบิ่งว่ามันสิขันว่านกเฮาบัดเนี่ยเพราะว่า นี่ครับไม้ ธง เพราะว่าอาจารย์ใหญ่ว่า เฮาต่อเสาง่ายง่ายว่าซั่น แม่นว่าเฮาใส่แล้วนกเฮาขันตอบแล้วมันขันตอบอยู่ไสเฮาก็ ถ้าเกิดว่านกป่าตัวนั้นบ่มาเฮาก็ย้ายนำได้เลยว่าซั่นแล้วว่า อ่ะนี่ครับ ก็สิได้รอเบิ่ง ได้ลุ้นกัน ก็บ่ต้องไกลครับ เบิ่งดีแล้วล่ะว่าบ่มีมดแดงครับหนึ่งละบ่มีมดแดง 100% เอาเข้ามาบ่มีมดแดงอาจารย์ใหญ่เฮา พุ่นนะครับเฮาก็ไปพุ่นละ นั่งอยู่เถียงนา ระยะก็ห่างกันก็ประมาณ30เมตร40เมตรจ้ะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อย รอลุ้นรอติดตามนำกันล่ะครับบัดเนี่ย สิเป็นจังได นี่ละอันนี้ก็ ขึ้นไว้นี่นะครับ <laughs> รอเบิ่ง มีหมานบ่เฮามื้อเนี่ย อ่ะครับผมก็ ใส่นกได้สักพัก นกตัวนี้นี่ขันแต่อยู่ทางพุ่นเลยครับ บ่มา เนี่ยครับหมองเฮาใส่ อันนั้นเฮาใส่ต้น สะเดานั่นเนาะครับนั่น นะครับ ต้นสะเดานี่ บ่มาครับ แล้วมันมีนกตัวหนึ่งอยู่แถวๆนี้ครับเมื่อกี้บินเข้าไปแล้ว บ่สู้ ก็เลย ออกมาแล้วบัดนี้ อาจารย์ใหญ่เฮาเลยย่างไปสำรวจเบิ่งว่ามันคือขันแต่อยู่ต้นทางนั้นแท้ว่าซั่น
น้อย
เลยว่าเราก็เลยไปเบิ่งครับว่ามันสิใส่ต้นใดได้บ่ว่าซั่น
ตำ ว่าสูง แล้วมันนกค้อนกันพอดีเลยสิใครพอดี
ย่างไปเลาะเบิ่งแล้วว่าซั่น ใส่
ไปต้นนั้นนั่น ไปต้นไปเกียน้อยกับแพน
พอดีเลยเด้
เสียงไงเขาว่าเขาก็หู้เลยล่ะ
ใส่หมองถึงว่าแล้วเนาะง่ายเด้
ไปหมองว่านั่นล่ะ
ง่าย มีหยังได้ยังมาอีก
เก็บผักมาไว้
ผักหยัง
ผักแก้นขม
มันสรรพคุณคือหยังผักแก้นขมนี่คือหยัง
เอาไว้สอมใส่นก
ไม่ <laughs> ไปแต่อ้อมใส่นกมันนะนกตัวบ่ทันได้อยู่
โอ้ย
ไปวางซั่น
ออกมันมุงอยู่ในกรงแล้วไม่ได้
ง่ายแต่ไปมันมีต้นไทรอยู่เนาะ
มี
เอาไปง่ายง่ายก็ง่ายว่าซั่น
ไป
นะครับเดี๋ยวง่ายนกว่าซั่นว่า
แล้วมัน
เอ้ยมึงมันสิมานเนาะนกบ่ทันได้เอาผักแก้นขมว่าซั่น นะครับเดี๋ยวผมย้ายนกกับคุณพ่อก่อนบัดนี้ อ่ะครับผม หนึ่งกินก่อนว่าซั่นว่า นี่สาวครับแต่ว่าสาวแต่งกิ่งมาเลยครับสาวของเฮา อาจารย์ใหญ่แต่งเองเลยครับบาดเนี่ย แต่งใส่คักๆปานนี้คันเข้ามาก็น่าจะเรียบร้อยครับต้นเนี่ยคิดว่า มันสิเข้ามาบ่ซั่นล่ะบาดเนี่ย นี่แหละ
ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ
นี่ครับแต่งไว้แล้วบาดเนี่ย โอเคป่ะพะ
เออ
โอเคลงมา ต้นบ่ใหญ่หรอกครับเนี่ย
ยาสุภาพกำลังแผล เขาไม่ชอบต่อครับเนี่ย
ถ้ายื้อต่อก็ยังถือว่าซั่นนะ นี่แหละครับงาตั้มจัดไปบัดเนี่ย รอลุ้นรอติดตามเบิ่งน้ำกันครับนี่แหละเนี่ย เนืองๆไว้เรียบร้อยครับ
พอท่านอยู่กับบ้านเลยใช่ว่าได้
ได้บ่ได้กับเขาบ้านรถว่าซั่นว่ามันสวยแล้วแล้วว่าอ่ะก็
นั่นแหละ
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามเบิ่งไปน้ำกันครับสิมีหมานบ่มื้อนี้เฮา เอาครับหลักนี่ก็แม่มรถไถพอ ไงกลุ่มๆเลยครับบัดเนี่ย
ยันบ่คือแล้ว เดี๋ยวรอบางจาก30 นาที แต่มันเพิ่นมาเช้าไถกับค่อย ไถไปจ้อย
พี่เสียงคูละนกเขา อยู่ไสตัวเนี่ย
นะ
มันไปบ่นอ
ที่ว่ามันเขานกเขานั่นละ
สิไปบ่นอเข้าไปแล้วเด้ครับที่แรก เข้าไปก็เงียบ
ไล่กันไปแล้ว กอด
นี่ครับเพิ่นก็ไถให้อยู่หั่นอีกบัดเนี่ย รถไถฟอร์ดอีกต่างหาก
ปรับหน้าดิน ไถแล้วปรับหน้าดินพร้อม
ไถให้บักม่วงเพิ่นเนาะก็ยังว่า มาใส่นกก็จังว่าครับอุปสรรคก็หลายประมาณนี้ละ บ่เจออันนึงก็เจออันนึงอ่ะก็ว่ากันไป ก็จะได้รอเบิ่งล่ะครับเฮา
เป็นไงก็คือ
แต่ว่าไม้แรกเข้าอยู่ครับแต่ว่าเข้าไปก็สงสิได้ลุ้นอยู่ที่แรก เข้าไปแล้วก็บ่โดดครับเข้าไปบ่โดดแล้วไปพึ่งขน ขันใส่กันแล้วก็พึ่งขนใส่ขนออกมาเลย
นกหัวใจ
มานี่ก็เลย ย้ายไปใส่อีกไม้นึง ก็เลยพากันมานั่งเบิ่ง เสาห่มเพราะนั่งกับเขาเบิ่นก็มาไถให้บัดเนี่ย คือสิบ่คือดอกคันเจอแบบเนี้ย
ว่าบ่คือแหละ
แต่ว่าคือบ่คือก็รอเบิ่งอีกจัก30 นาทีเบิ่งครับ
รอมันจัก30 นาทีเหมือนกัน
ค่อยสิได้กลับเฮา ก็ฮู้จักแล้วครับบัดนี้ฮู้จักถิ่นแล้ว ฮู้จักถิ่นว่ามันอยู่นี่ไปนี่แล้วก็ฮู้จักต้นพร้อมบัดเนี่ย เพราะว่าว่าหัน
มันใส่ฮอดหลังนี่ให้ว่า
เพราะว่าเฮามาใส่เที่ยแรกว่าหันเฮาใส่บ่ถือต้นครับ
พลาด เขาใส่มั่ว
ใส่มั่วซื่อๆบัดนี้พอแต่
เขาบ่ฮู้จุดว่ามันห่วงต้นใด
ยังว่าบัดนี้ฮู้จุดแล้วฮู้ต้นพร้อม
มันมีห่วงสองหม่องสลามมีห่วงอยู่หม่องกอไผ่นี่ กับหม่องต้นดูแห่งหัน
ยังวะ
นั่นเถอะ
หม่องมันสิไปอ่ะ
มาตัวนี้ หม่องมันไป
มาบัดหลังกะหมั่งใส่ต้นทางนี้เลยบัดเนี่ย
มาบัดหลังเราก็ใส่ต้นนั้นปั๊บเลยนั่น ทางสั้นเราก็ใส่ต้นผักเกษตรน้อยนี่
ยังวะ
มาหลัง
นี่แหละเฮาฮู้จุดแล้วครับบัดเนี่ย ก็ว่าสิแม่น
แต่ว่าตัวนี้เขาบ่ต้องใส่นี้ ตัวเนี้ยตัวมันเข่าเนี่ยเขาบ่ต้องใส่หัน เขามาใส่พี่ ไปกินดูพี่
นี่ครับมันเป็นแถว
มันจะลงมานี่มันบินขามมานี่มาใส่ต้นดูนี่ นะครับ มันห่วงที่สาน้ำนี้ เนาะ แต่ต้องมาเป็นเวลาไหม บ่แม่นเวลานี้ เนาะต้องมาเป็นเวลาเช้า
ไปว่ากัน
เช้าทำไมแห้งดี
เพราะว่าเฮาฮู้จักแล้วบ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามื้อเช้าเฮามาบ่ฮู้เนาะ ฮู้แต่ว่ามันอยู่แถวนี้บ่รู้ว่ามันอยู่ต้นใด
แต่ว่ามันอยู่แถวนี้
บัดนี้เฮาฮู้จักต้นแล้วครับบัดนี้ก็อ่ะโอเค
มันจะต้นแล้ว
เดี๋ยวครับต้นนี้ก่อนเอ้ารอเบิ่งก่อนมันสิเป็นจังไดบัดเนี่ย
ยังห้ามมีตัวอื่นเข้าไป
บ่ ยังว่าหาแทนมีตัวอื่นฟุกมาได้
<laughs> เดี๋ยวมันมีตัวอื่นฟุก มีแต่ซุ้มลูกซุ้มหลานมันละอยู่เนี่ย นั่นแหละมีแต่ซุ้มลูกซุ้มเต้าซุ้มหลานมันเหรียญมันละอยู่เนี่ย มีนกอยู่10 กว่าตัวอยู่เนี่ย
ครับก็ อาจารย์ใหญ่เฮาสวนเอาลงบ่คือดอกพะนะรถไถบ่เซาพะนะ
คือดอก จ้า
รถไถกับไถบ่เซาเนาะพอเนาะ
พวกน่ะยังคือพวกน่ะ
<laughs> นี่ครับ
คือดอก ค่อยมือ
เฮ็ดหยังน่ะ
เก็บผักแก้มผม
เอาไปเฮ็ดหยังกิน
ไปอ้อมใส่นกเขา
<laughs> นกเขาหยังเพิ่นได้เอามาให้
นกเขาไงเขานี่แล้ว
แต่เพียงคือจัดการมันบ่คือแต่
ถ้ามันเลี้ยงฮอด5 เดือนแล้วก็ ถ้าบ่อ้อมก็คือปล่อยเท่านั้น
แต่
บ่มีกับเขาก็อ้อม
แต่
<laughs> ถ้ามีกับเขาก็ปล่อย เก็บไปไว้ซื้อดอกบ่ทันมีนกดอก
โอ้บ่มีนกหรอก
บ่เก็บไปไว้ซื้อ
นี่แหละมันบ่หมานย้อนว่าบ่ทันมีนกนี่แหละครับเรามาเก็บผักกันเลยต่อบ่หมานเลยมื้อเนี่ย เอ้า
มือต่อมาก็ยังมาใส่ไหม
นี่ครับหม่องมันขันอยู่ที่แรกนี่แหละ
นี่ละเนี่ย
อยู่นี่แหละครับนี่บ่ต้นแห่งกับนี่แหละนะต้นดูนี่เนาะพ่อแม่นเนาะ
นี่แหละ
ต้นดูนะครับนะ
ต้นนี้ก็เป็นตาใส่แต่มันนั่นบ่มีกิ่งกาบ กิ่งกาบก็มี
ต้นพุ่นกับมดแดงอีกวะเนี่ย
ต้นนี้กับมดแดงนี่
ต้นนั้นมดแดงหางมดแดงเต็มนะครับ
ที่ว่าที่ต้นที่ใส่ได้สองต้นนี้น้อยนั่น
เกษตรเนี่ย
เกษตรนี่ มันที่ใส่ได้นั่น
มันก็ต้นน้อยโพดเนาะเบิ่งเด้อ
ทำนี่กับเขาอยู่
ครับ
เขามันจะลงอ่ะ
ยังวะ
เนี่ย
เดี๋ยวเก็บนกแล้วครับบัดนี้สิได้ไปจังไหนเดี๋ยวก็จังว่ากันกับคุณพ่อ
ฮะ
คุณพ่อก็เก็บผักล้ออยู่นี่ครับ ผมก็จะไปเอานกแล้วครับเดี๋ยวปวดละนกเขาเอาไว้ประมาณนี้ครับผม
มือไม่ก็มาว่ามันจะเข้าเลยบัดนี้
ครับมื้อนี้ก็กับคุณพ่อ ได้แต่ผักแก้นขม
แล้วผักแกนขม
วานว่านกบ่ทันได้เก็บผักพะนะเก็บผักใส่นกพอนพะนะโอ้เก็บผักลัดพะนะ
เก็บผักลัด
ต่อว่าตัวไม้
ว่ามันได้แล้ว
ต่อว่าตัวไม้เห็นอยู่เนาะพ่อเนาะ
ก็มันก็ติดกันได้ยังไงนี่แหละ
ก็
มันสิบ่ยอมมันหรอกสิมาอีกอยู่
ถึงนั่นก็จะได้เก็บนั่นถึงสิได้ไปส่งนก
ถึงรถ นี่
ถึงสิได้ไปเตรียมส่งนกแล้วครับผม ก็ รถไถก็เสียงดังอีกบัดนี้ก็เอาหลายๆปัญหารวมกันก็
ไป
ตัดสินใจกับคุณพ่อว่าเอาเสาก่อนมื้อนี้ปะนะไปเฮ็ดธุระก่อนว่าซั่นก็
มันมีโอกาสได้มาใส่อีกอยู่มันอยู่ใกล้บ้าน
นี่ครับก็เลยได้ถุงเสลยเป่าๆกลับคือเก่านี่แหละ
<laughs>
ก็
มันอยู่ใกล้บ้านเราเป็นหยังหรอก
ยังว่าใกล้บ้านแล้วก็อีกอย่างหนึงก็ฮู้จักหม่องมันแล้วบัดเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจังไดก็ค่อยมาเอาไหมแต่ว่ามื้อนี้ก็
จากหมองมัน มันมาลอยออกมานี่
นั่น
มันบ่หนีไปใส่ดอกนกตัวนี้มันมีผู้ใส่ดอกนอกจากเขาน่ะ
ยังว่า เพราะว่าเขตนี้นกเขาชวาก็มีแต่คือสิมีแต่ผมกับคุณพ่อเสาเล่นล่ะครับเพราะว่า
อืม
พ่อเสาก็สิบ่ค่อยได้มาปานใดดอกทางเนี่ยก็ได้
อืม
ก็เอาก็ประมาณนี้ครับผมมื้อนี้ก็สิพากันกลับเลยล่ะครับกับคุณพ่อบ่ถึหมานหยังดอกก็ อ่ะคลิปนี้นะครับเนาะก็สิขอ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้ครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องของมาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มื้อนี้พ่อจิมขอลาไปก่อนอ่ะคุณพ่อสวัสดีครับผม